สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของผู้มีลัคนาราศีสิงห์ จากช่วงเวลานี้จนถึงสิ้นปี 2566 นะครับ ภาพรวมโดยทั่วๆไป ของผู้มีลัคนาราศีสิงห์ ในช่วงเวลานี้จนถึงสิ้นปี 2566 ไม่ว่า จะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงิน ก็ยังคงไปได้ดี ไปได้ต่อไปนะครับ การงานสามารถกระทำต่อไปได้อย่างดี บางท่านก็อาจจะมี โครงการใหม่ๆ มีการขยายงานเดิม บางท่านก็ คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานหรือเริ่มงานใหม่ ก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ แต่ก็มี หลายๆท่าน ที่ชีวิตเคยดำเนินมาด้วยความเป็นปกติสุข อาจจะต้องเริ่มพบกับปัญหาในการดำเนินชีวิต ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเช่นด้านสุขภาพ ชีวิตครอบครัวด้านการเงิน ด้านการงาน บางรายก็ไปลงทุนแล้วเกิดการเสียหาย บางรายก็ถูกโกง อันนี้ผมพูดถึงภาพรวมโดยทั่วๆไปนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องของดาวเสาร์เป็นหลัก เคยเน้นไปหลายครั้งแล้ว นะบางคนเกิดมาดาวเสาร์ก็ดี บางคนเกิดมาดาวเสาร์เสียไม่มีประสิทธิภาพ ผลของดวง นั้นแตกต่างกันมาก ยิ่งโดยเฉพาะ หากมีโอกาสได้ดูดวงแต่ละรายบุคคล จะรู้ได้ว่า ใครดวงดีดวงร้ายแค่ไหน ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์เล็งลัคนามากน้อยเท่าใด ช่วงแรกที่ผมบอกกล่าวว่าดวงโดยทั่วไป การงานและการเงินยังดีมีความสำเร็จรออยู่ นั่นคือสภาพทั่วไป ถึงแม้ว่าดวงใครจะแตกต่างกันอย่างไรก็ยังคงดีตามนั้น เพียงแต่ การกระทำอะไรก็ตาม แม้กระทั่งการใช้ชีวิตประจำวัน ก็ขอให้ทุกท่าน เตือนตนเอง โดยตลอดนะครับห้ามประมาทในชีวิต อย่างที่บอกไว้แล้วว่า ถ้าด้านการเงิน ด้านการงาน ก็ ควรจะดูแล อย่างละเอียดรอบคอบ โดยเฉพาะการเงินระมัดระวังอย่าเชื่อคนง่าย เรื่องสุขภาพก็หมั่นตรวจเช็คด้วยครับ โดยเฉพาะเรื่องระบบการหายใจเรื่องปอด เรื่องต่อมลูกหมากมดลูก หากท่านใดสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็กดลิงก์ใต้คลิปได้ครับ ดูรายละเอียดในนั้น ก็จะได้รู้ดวงของ ตนเองโดยละเอียดมากขึ้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ